โอ้วันนี้ไก่ย่างส้มตำนะผมดูสิ คุณยายบอกว่าจัดไก่ย่างให้วันนี้นะครับผมไม่หมดคอกไม่เลิก <laughs> โอเคไม่หมดคอกไม่เลิกทีมงานบอกว่าไม่หมดคอกไม่เลิก
ได้เวลาพักรับประทานอาหารกันแล้วเนาะนะครับอ่ะน้องพลอยจัดแจงมาให้
เออ เออนะครับผม เราจัดเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคหนูเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกเรานะตักข้าวตักปลา
เดี๋ยวคุณตาตามทำเองก็ได้
บ่าวไม่ใช่ ตักข้าวเอง
เออ อืมโอเคเดี๋ยวตังเอง
โอเคจ้าขอบคุณมากขอบคุณจ้า
ไปไปไป อืมนะครับนี่ก็คุณยายว่า
ข้าวเผาแล้วตักเองตัวขนาด
พร้อมกินตอนไหนบอกกันนะ
อืม
อืมทีมพอดีทีมงานว่าตอนนี้ทีมงานอยู่ในเมืองเนาะ ทีมงานบอกว่าเอาเลยนะเอาก่อนเลย
ใช่
อืมเพราะว่าผมผมไม่จะจะรอหรอกนะครับผม
แบ่งข้าวกัน แบ่งข้าวแบ่งแบ่งกันเพราะว่าทางนู้นเขากินโน่นแล้วนะฮะเราก็
เออ
อ่าน้องกรไลน์มาบอกแล้วเนาะก้าวเนาะบอกว่า
อืม อืม
กินกันก่อนเลยนะครับกินกันก่อนเลยไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าทางนู้นเขาจะหาก๋วยเตี๋ยวข้าวกันนะครับ
ใช่
ประมาณนี้นะทุกท่านเราก็
อืม
จัดแจงเลยให้ผู้ใหญ่ก่อนฮะหิวแล้วนะสั่นแล้ว
ไม่ใจผมคุณเลย
โอ้ตาให้ด้วยป่ะ
ไป
ไอ้ยอ
ทุกคนใจบุญมากนะที่ผมตายให้
สุดยอดเลย
ผมผมไม่ตายให้ใครนะนอกนอกพ่อแม่ผมนะ
เป็นบุญเป็นทวารมากเลย
เป็นบุญเป็นกุศลมากเลยลูกพี่ตักข้าวให้นะ
เออ อืม
บุญเป็นกุศล
ผมจะกินไม่ให้เหลือสักเม็ดเลยข้าวจานนี้
นี่
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
สุดยอดเลยลูกพี่เรานะ
อืม ผมตักเยอะนะผมอ่ะ อืมแต่คำต้องมีอะไรนี่ตักเอง นี่ ไปมากิน กินทุกอยู่
อืม
สวัสดีครับ
อืม
อืม
โอ้พี่บ่าวตักข้าว
อืมมา
โอ้โหสวัสดีครับผมวันนี้พี่บ่าวตักข้าวมาให้กิน น้ำตาจะไหลไปด้วยเนาะ
ส้มตำน่าจะแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ
ส้มตำมาน่าจะแบบตำแบบโบราณ
นี่ ด่วน
ส้มตำ
ตำส้ม
ตำแบบ
ส้มตำใส่พริกไหมน่ะ
นะ
ตำแบบผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮา
พี่รถพี่รถ
จ้า
ยายไปเอามา
โอ้ที่ข้าวเหนียวก็มีเอ้าขอบคุณจ้า
เดี๋ยวเอา
ขอบคุณค่ะนี่ลูกพี่ข้าวเหนียวก็มีย่าเป็นเอามาให้
อืมอืมอืม
เอาวะ
อืม
อือฮึ โอ้กินกันสามคนอร่อยหรือนี่ข้าวเหนียว
อืม
มา เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่ะพี่เอาข้าวเหนียวก็เอาเจ้า
ข้าวเจ้าก็ได้ตักแล้ว คือ ผมขอ กินแบบไม่เปิดหมวกนะครับวันนี้
กดเลย
เอฟ ซี รู้ยังเนี่ย
เอฟ ซี รู้แล้วแต่
เอฟ ซี เห็นแล้วเนาะลืมแล้ว
แต่ว่าขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ก็ไม่พร้อมที่จะโชว์
อืมขอเรื่องหน่อย
ให้ให้
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาทุกท่านนะรับประทานอาหาร
พอดีเลย
บุกไปหัว
ตรงนี้เอา
ว่าแล้ว
มาทำสั้นจัง
อืมมันใจมันใส่หัว
อืม
เลยมาดูมันไม่หัวเลย
มาครับ
อืม อืมหมักแบบนัวๆ
อึ๊บ นัว
หมักแบบนัวๆ
นัวนัวบ่กินข้าวกันสามหนุ่ม
กินกินตีนบ่
<laughs> บ่บ่
อืมอืม
กิโลกิโลเจ้า
อืม
อืม
ไป
อะไรนะ
ส้มตำ ได้อร่อยผมดูเหมือนว่ามันจะไม่เผ็ด
เผ็ด เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดเลยเลย
คุณใส่พริกอะไรนะครับ
ดูเหมือนไม่มีพริกนะทีแรกผมยังถามอยู่เอ้าตำใส่พริกไหมผมยังถามอยู่
พริกสด
อืม
มะละกอเหิม
อืม
รู้จักคำว่าเหิมไหม เหิม
เหือมก็ดิบๆสุก
อืม อันนี้ผักยังหรือพี่
ๆพักนี่แซ่บอยู่แล้ว
ความเจ็บ
ผักหอมเทศ หัวหอมปี
อ้าวไม่บอก
บ้านผมว่าหอมปี
แม่นปะ
อืม
เออ
ที่มันมีใบเป็นหยักๆหอมๆอ่ะ
อืมน้ำ
ครับ
มีน้ำ
อืม
ต้นที่มีน้ำ
อืม
อืม อืมอร่อยครับ
อืม มีเนี่ยแปลกนะ
เลือก
มือถือผมอ่ะ
ว่า
ดับดิ
อืมข้อมูลเต็มเปล่า
ไม่ใช่ ผมมือเต็มมือถือผมมือเต็มหรอก อืมไม่ทำอะไรใช้ได้ยัง
ไม่มันดับอีกแล้วบอกป่ะเนี่ย
นู้นไอ้ตัว
ก็เรื่องลี้ลับ
อืม รู้ว่า แต่ล็อก จะมีตัดเองไง
อืม
ฮะ
ไม่ตัด
นะ
ตัดปะ
แล้ว เมียมันเยอะอะทีเยอะ
แปลกเนาะ
อืม คุยมากไปหรือเปล่า โมโมเยอะเกิน
จะมีส่วน
อืม มากี่ทีป่ะมา
อืม
มากี่ทีนู่นนะ
เอาละ หมาบอกว่าเจ้ากินด้วย
อย่าตีกันเด้อ
ไกลกัน พี่พี่พี่ก้าวพูดฟังพี่ก้าวนะ
อืม
อืม
อืม อ่า
เห็นไหมลุงบ่าวก็บอกย้ำอีกรอบแล้ว
อย่าเชื่อพี่ ไม่ลุงมาเว้ย
<laughs>
ไปไปไป
ลองมา เพียจังมือเลยเนี่ย
ฮะ งานบอก
งานเนี่ย
กินแล้ว
แปดอาทิตย์แล้วเนาะ
ก็มาทุกวันได้กินไก่ทุกวันเนาะหมด
อืม
ไก่ไปเจ็ดตัวนะครับ
ใจใจกันเยอะแล้ว
<laughs>
อืม
บอกว่าไม่ต้องทำก็ไม่ได้
เออ
แกอยากตอบแทน
ใช่แกก็เกรงใจ
เรากินวัวนะ เรากินวัวอยู่เออ
อืม
วัวอยู่
อืม
คอวัวคอไก่ก็มีคอคอวัวด้วย อย่ามาว่าหมดไก่แล้วจะกินกินวัวต่อ
หมดวัวดิ
บัวตัวหนึ่งสามารถไปเฉือนมาทีละนิดเนาะ
อืม
พอเถอะ
บาป ที่พูดบาปแล้ว
บาปแล้ว
ใช่
นั่นนั่น
อืม
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หมาอ่ะ
อร่อย
เนี่ยโมโหนะหมา มันมาไก่ไก่มันเนี่ย
อืม หน้าแดงมา
หน้าแดง พอ เยอะ
ที่มันบอก
มันจะเอาจะหนักจะเข้ม
พวกเขาวเหนียวใส่จังหน่อยผมพี่มันชอบ
บ่
พี่บ่าวแพ่งเข่าเลย
ไปไปมาครับ โอเคครับผมรอครับสวัสดีครับ